เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ KID MAI Channel นะครับโอเค วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปจัดนักเตะจากลีกอังกฤษกันสักหน่อยนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็ speed จากรัสเซียเหมือนกันนะครับซึ่งเขามีชื่อว่ามอยเซ่คีนนั่นเองนะครับคีนก็ย้ายมาอยู่กับเอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ก็เราจะพาทุกคนไปจัดแล้วกันนะครับจัดแบบฟรีๆนะครับไม่ต้องประมูลนะครับซึ่งใช้ scout ฟรีที่เรามีนะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับใครที่ไม่มี coin นะครับ coin น้อยอย่าลืมทักไปที่เพจเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับเติมได้เติมดีอย่าลืมทักไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างวันนี้เป็นรูปแบบประมูลนะครับไม่ใช่การเทรดนะครับมาดูซิว่าจะต้องประมูลอะไรกันบ้าง ก็จะมี scout ลีกอังกฤษ1ใบนี่ครับผมอันดับแรกจะ3ดาวหรือว่า4ดาวก็ได้อันนี้เรามี4ดาวก็จะใช้เป็น4ดาวละกันนะครับโอเค งั้นก็มาเลือกที่อิตาลีนี่ครับผมอิตาลีฟึบ กดดูนะครับจะเหลืออยู่ด้วยกัน6คนนะครับ จากนั้นให้เราใช้เป็นอะไรครับตำแหน่งก็ได้นะครับน้องๆใช้เป็นตำแหน่ง CF ก็จะได้มอยเซ่คีนแล้ว ไม่ยากเลยนะครับโอเคฟึบเดี๋ยวดูก่อนนะครับอายุเพียง19ปีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับมอยเซ่คีนโอ้โห โคตรจัดนะลูกพี่ดูสิ สุดแจ๋ว นี่ speed ของเขาครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริง stamina สุดจัดโอเค เดี๋ยวเราก็มาเลือกเอาอีกนะครับผมก็จะเป็น ในส่วนของสมมุติว่าใช้เป็น CF ผมก็จะได้มอยเซ่คีนเห็นไหม จบเลยนะครับมอยเซ่คีนโอเค มา เดี๋ยวเราเลื่อนดูสักนิดนึงนะครับโอเคหรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นี่ผม Offensive Awareness ก็จะได้เหมือนกันนะครับสำหรับมอยเซ่คีน เรียบร้อยครับง่ายๆเลยครับวันนี้ไม่ต้องเปลืองนะครับเราก็ใช้เป็น2ดาวก็ได้นะครับผมสำหรับ Offensive Awareness ก็จะได้เหมือนกันเพราะว่าเราใช้ตัวที่เป็นอังกฤษ4ดาวก็มาบวกกันนะครับก็จะได้เป็น9ดาวเหมือนกันนะครับผมก็จะได้มอยเซ่คีนแบบนี้โอเคใครที่ได้แบบนี้แล้วก็จัดได้เลยนะครับก็จะมี scout ของลีกอังกฤษนะครับ1ใบ scout อิตาลี1ใบแล้วก็ scout ของ Offensive Awareness หรือจะเป็น CF ก็ได้นะครับโอเค ก็จัดมาครับนี่ มอยเซ่คีนก็จะมาแล้วเบอร์27ครับนี่ โอ้โหอันนี้พี่ใช้ frame rate ที่ต่ำนะผมมันเลยแบบเป็นหัวไม่ฟูนะครับตามปกติมันก็จะหัวฟูนะครับสำหรับมอยเซ่คลีนนั่นเองโอเคได้มาแล้วครับตีบวกให้น้องกันนิดนึงครับโอ้โห เอามอยเซ่คลีนเข้าทีมก็ต้องอัพกันสักหน่อยครับนักเตะเต็มละ500พอดีเลยโอเค training ไป ฟึบเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มา อันนี้ก็ไปเล่นเอาจากอีเวนต์นะครับน้องๆอีเวนต์แคมเปญ อะไรแบบนั้น event mode นะครับผมเราก็จะได้มา โอเค จัดไปโอเคไป วืบ เนี่ย ตันที่ 40 ตอนนี้ 88 แล้ว โอ้โห มันโคตรสุดจริงๆ แจ๋วไปเลยครับมอยเซคีนใครที่ต้องการมองกองหน้าเนี่ยก็หามอยเซคีนไปได้นะครับผมวิ่งเร็วจัดๆเดี๋ยว Premier_League ก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วเนาะนะครับก็นับไปอีกไม่กี่วันนะครับน้องๆก็ หานักเตะเข้าทีมไว้รอเลยนะครับผมนี่มอยเซคีนตันที่ 90 ครับตอนนี้ ดูค่าพลังกันก่อนนะครับโอเค ฟึบตันที่เท่าไหร่มอยเซคีน โอ้โห ดู speed ของเขาครับจัดจ้านมากๆ 91 92 ครับ โอ้โห Physical Contact Stamina จวดจ้าดฟาดบึ้มจริงๆนะครับโอ้โห โอเคครับใครที่อยากได้มอยเซคีนก็ประมูลตามพี่ได้เลยนะครับก็จะมี scout ลีกอังกฤษ1ใบถ้ามีฟรีก็ไม่ต้องประมูลนะครับ scout อิตาลีเนี่ยอาจจะต้องประมูลถ้าใครไม่มีนะครับผมก็เข้าไปที่ Action นะครับผมแล้วก็ประมูลมาแล้วก็จบด้วย Offensive Awareness ตรงนี้ก็ได้ฟรีจากการเล่นนั่นเองนะครับผมโอเคน้องก็ลองดูตามนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่แล้วกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ KID MAI Channel ด้วยนะครับผม
I'm living up.